20 กว่าปี 25 ปี สรงน้ำวัดสังฆทานแต่บางปีอาจจะได้ไม่ได้มาส่ง แต่ที่สังเกตดูก็ปีนี้เป็นปีที่ อากาศ ชุ่มฉ่ำและเย็น สงกรานต์มีฝน เรียกว่าต้นปีฝนดีโบราณคติแปลว่า วันที่1 13 ค่ำ นี่ถือว่าต้นปี คนเกิด ตอนนี้เขาเรียกว่าคนเกิดต้นปี คนเกิดเดือนมีนาเขาเรียกว่าคนเกิดปลายปี อาตมาเกิดเดือนเมษาต้นปี ท่านบุญส่งเกิดเดือนมีนาเกิดปลายปีปีเดียวกัน ก็ปีเดียวกันแต่ว่าต้นปีปลายปี ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ปีนี้เป็นปีที่ ฝนชุ่มชื้น แล้วก็ ตกทั่วไป ทำให้ถ้า บ้านเราเมืองเราฤดูกาลมีฝนอย่างนี้ก็ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะสมบูรณ์มาด้วยฝน ฝนสุดท้าย แต่ถ้าหากว่าต้นดี ต้นปีเนี่ยฝนดี บางทีมันกลางปีไม่ดี บางทีกลางปีดีปลายปีไม่ดีก็ต้องระวังนะระวังกลางปีกับปลายปี มันไม่เที่ยงธรรมชาติเขาไม่ได้เป็น มีชีวิตชีวาอะไร ไม่เหมือนกับ ประเทศทางเขตยุโรปเนี่ยฝนตกทั้งปี หน้าหนาวก็ตกหน้าร้อนก็ตกตกทั้งปี แผ่นดินเขาไม่มีแรง แต่ทางเอเชียเราเนี่ยฝนเป็นฤดู ทางแอฟริกานั่น ฤดูฝนก็ไม่มีฝนยิ่งมากกว่าบ้านเรา อันบ้านเรานี่ถือว่า ก็ถือว่าขั้นที่ว่าเป็นอุดม ประเทศเป็นประเทศที่สมบูรณ์ก็พอใช้ได้ แต่ว่า ฝนฟ้าที่ตกต้องตามฤดูกาลนี่ตาม สมัยโบราณเขาบอกว่าคนขยันทำบุญ คนขยันสวดมนต์คนขยันไหว้พระคนขยันถือ อุโบสถกันมากแล้วก็ ธรรมชาติก็จะหลั่งมาเป็นความเย็น แต่คนใจบาปหยาบช้า เอาเปรียบกันแล้วก็ เนรคุณไม่กตัญญูไม่รู้คุณไม่ตักบาตรทำบุญไม่เมตตากัน ก็จะแรงน้ำใจฝนก็จะแรงมันแรงจากคน คุริยุคนี่มันเป็นยุคของคนที่แรงน้ำใจ ฉะนั้นถึงว่าเรา ถึงเราจะเกิดในกุรียุค แย่งกันกินแย่งกันใช้แต่เราก็ อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นอย่าแรงน้ำใจ ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ตามคำพระสอนว่า เองไปใส่บาตรที่บ้านที่วัดเนี่ย ใส่บาตรที่วัดเนี่ย ใส่บาตรพระที่บ้านหรือยัง พระอรหันต์ที่บ้านน่ะใส่หรือยัง ไม่มีหรอกมีแต่พระที่บ้านไม่มีนะไม่มีพระอรหันต์หรอก มีพระอรหันต์ที่บ้านนะกลับไปใส่ที่บ้านแต่อรหันต์ที่บ้าน จะได้ร่ำรวยใส่ที่บ้านก่อนแล้วจึงไปใส่ที่วัด ไม่มีเราบอกว่ามีแต่แม่แม่ก็แม่ก็แม่ปากเก่ง บ่นวันยังค่ำไม่รู้เรื่องอะไรเป็นพระอรหันต์ได้ยังไงพ่อก็ไม่เอาไหนขี้เมา พระท่านบอกว่านั่นแหละพระอรหันต์ พระอรหันต์ของเราทำบุญเนี่ยจะได้บุญทันตาเห็น ก็ เป็นปริศนาธรรมที่บางคนก็ได้พระอรหันต์ที่ไม่เมาได้พระอรหันต์ที่ไม่บ่น ก็ทำบุญเต็มใจทำกับพ่อแม่ตัวเองกราบไหว้เต็มใจ แต่ถ้าไปเจอพระอรหันต์ขี้เมาพระอรหันต์ขี้บ่นก็ลูกก็ไม่ยอมรับพอไม่ยอมรับก็เป็นบาปกับลูกอีก ก็เป็นกรรมของพ่อแม่ถูกทอดทิ้งอีกก็ มันจะเป็นกรรมสืบทอดมาถึงตัวเราอีก ฉะนั้นลูกเขาก็จะตามพ่อแม่ ลูกตามพ่อแม่แล้วเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ อย่าทำอะไรให้ลูกเนี่ย ต้องหมดความเคารพนับถือก็อย่าไปเมาอย่าไปบ่นอย่าไปด่าอย่าไปใช้คำหยาบคายกับลูก ก็เป็นที่รักที่เคารพของลูกต่อไปก็จะเป็นพ่อแม่ที่ดีลูกก็จะ กราบไหว้ก็จะได้บุญได้ลาภมากจะเจริญมาก ไม่ใช่ด่าเช้าด่าเย็นแช่งเช้าแช่งเย็นนั้นลูกก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรลูกคนอื่นเขา สวดมนต์ให้พรลูกเช้าสวดมนต์ให้พรลูกเย็นเนี่ย ลูกเขาก็ทำมาค้าขึ้นไปเจริญมีการศึกษาที่ดี มี ให้เรามัวแช่งมัวด่าลูกทุกวันเนี่ยก็ไม่ได้อะไรลดน้อยถอยลงกับล้าหลังคนอื่น ให้ลูกก็ไปด่าพ่อด่าแม่เปรียบเทียบกับพ่อแม่คนอื่นดีพ่อแม่ของครูไม่ดีแล้วก็ไป ทำลายจิตใจพ่อแม่ตัวเองอีกพ่อแม่ก็ กลายเป็นปฏิปักษ์เป็นศัตรูกันในบ้านก็หาความสุขไม่ได้ อันนี้เราก็ต้องเข้าหาศีลธรรมอย่าดูถูกกัน จงเคารพกัน ยังไงก็ให้เราเกิดได้ก็ใช้ได้แหละให้เรามาเป็นมนุษย์เนี่ยที่ว่าเราดีๆเนี่ย ก็ได้จากพ่อแม่นั่นเนี่ยให้เรากำเนิดยังไงก็ลบล้างกันไม่ได้ถึงความเกิดตรงนี้ เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยมันก็เป็นหนี้บุญคุณกันตลอดชีวิตอย่าไปบอกว่า ฉันเกิดผิดนะถ้าเกิดใหม่ไม่อยากจะเกิดเลยแม่แบบนี้พ่อแบบนี้ยังไงมันก็ลบล้างไม่ได้ ถือว่าเราเคยทำบุญกันมา เคยทำบุญร่วมกันมาเคยทำกรรมกันมาก็ต้องยอมรับว่าพ่อแม่ของเรานะดีที่สุดในโลก เพราะคนอื่นก็คงไม่รักเรายันตาย ลองที่เราลองลูกเนี่ยลูกบางคนเนี่ย ไปติดคุกอ่ะมีใครไปเยี่ยมนะฮะ ไม่มีใครเยี่ยมอ่ะ ไอคนที่ไปเยี่ยมคือพ่อแม่เมียมันยังไปมีผัวใหม่เลยมันยังทิ้งเลยไม่เอา ผัวก็ทิ้งเมียก็ทิ้งฉะนั้นคนที่รักเราก็คือพ่อแม่เนี่ยคือพระอรหันต์จะดีจะชั่วไงก็ไม่ทิ้งเรา นั้นเราต้องเคารพตรงนี้ วันสงกรานต์นี่คือวันแห่งความเป็นผู้ที่ แสดงความกตัญญูกตเวทีกลับคืนมาให้กันให้เห็นว่า พ่อแม่เนี่ยเป็นผู้เป็นพระอรหันต์ของเราขอให้กลับไปรดน้ำดำหัวพ่อแม่ มีอะไรก็ขมักขมาลาโทษถึงว่า รดมือรดหัวรดตัวหรือว่าบางคนก็รดทั้งตัว แล้วก็ล้างเท้าพ่อแม่ก็กราบขอขมักขมากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ที่ลูกสบประมาทตอนพลาดพลั้งต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีตั้งแต่ที่เกิดมาเนี่ยจำความได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี ได้ทำให้พ่อแม่ไม่สบายเนี่ยขอน้ำอันเนี้ยจงล้างมลทินในใจของลูกหรือความรู้สึกของพ่อแม่ที่ดีเนี่ยให้กลับคืนมาขอขมาอภัยตรงนี้ เดี๋ยวท่านตายไปแล้วเราจะทำไม่ได้ นะ ท่านแช่งจนเราตายหรือเราแช่งจนท่านตายเนี่ยขอขมากันไม่ได้หรือเราเสีย ช้าไปถ้าจะขอก็ขอกันตอนนี้แล้วก็ คงมีโอกาสแล้วจะได้ไม่มีกรรม นะ ยังไงก็ตามหลักพุทธศาสนาก็ไม่มีใครประเสริฐเท่ากับพ่อแม่ที่ให้ชีวิตเรา คนอื่นให้ความรักอย่างอื่นให้เงินให้ทองให้บ้านให้เรือนให้อะไรก็ช่างเถอะ แต่คนที่ให้ชีวิตเราเนี่ยมีคนเดียวในโลกก็คือแม่กับพ่อเท่านั้น คือคนที่ให้ได้สิ่งที่ประเสริฐกว่าสิ่งอื่นคือให้ชีวิต อันนี้ถือว่าพระพุทธเจ้าท่านรู้แล้วว่าบุญคุณอันนี้มันเปรียบเหมือนปฐพีหนาแน่นมากไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่เท่ากับแม่กับพ่อ หมายถึงแผ่นดินให้สัตว์อยู่ได้ถ้าไม่มีแผ่นดินสัตว์ที่ไหนจะอยู่ได้ เมื่อมีแผ่นดินแล้วน้ำก็อยู่ได้ เมื่อมันต้องประกอบกันไปหมดเลยฉะนั้นจึงว่ามีแม่ก็เหมือนแม่ธรณี แม่ คงคาเนี่ยแม่พระคงคาคือน้ำแม่พระพายก็คือลม เปรียบแม่เนี่ยมีบุญคุณอันสูงศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ถ้าเป็นแม่ที่ดีก็พยายามให้พรลูก พยายามอย่าด่าอย่าแช่งลูกให้พรให้ลูกเจริญให้ร่ำรวยให้ อยู่ดีกินดีก็ให้มีอะไร คือให้พรที่ดีกับลูกอย่าไปแช่งลูก ลูกก็จงอย่าด่าอย่าเถียงพ่อแม่ถ้าเถียงพ่อแม่แล้วมันจะเป็นกรรม เผื่อถ้าด่าวันนี้พรุ่งนี้ท่านตายเราก็ไม่จะไปขอเข้ามาที่ไหน ฉะนั้นคนเราเกิดมาต้องตายจากกันแต่จะช้าหรือเร็วก็ต้องตายจาก แม่ถือว่าอายุมากก็ต้องตายก่อนลูกต้องทำประเพณีนะฮะแม่ต้องตายก่อนลูกตามอายุ ตามอายุพ่อแม่จะต้องตายก่อน เราจะต้องตายทีหลังแต่ถึงนั้นมีจะอุบัติเหตุบางอย่างที่กรรมมันตัดรอนลูกลูกจะตายก่อนพ่อแม่ แต่ต้องคิดว่าพ่อแม่ต้องตายก่อนลูกก็อย่าให้พ่อแม่ตายก่อน เสียก่อนที่เราไม่ได้แก้ตัวอะไรไม่ได้ ลบล้างอะไรไม่ได้ขอขมาลาโทษ เราต้องเถียงแน่ต้องเถียง ต้องทะเลาะกับพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยมันน่าเถียงน่าทะเลาะแล้วก็อยู่กันทั้งวัน ใช่ไหมฮะเหมือนกับคนเราเนี่ยพออยู่ห่างกันก็คิดถึงกันแต่อยู่ด้วยกันมันก็มีข้อติเตียน มีข้อพูดคุยแต่ว่า เราก็ต้องรู้ว่าคนที่อยู่ใกล้เรานั่นก็คือคนที่มีบุญคุณต่อเรา ไม่งั้นเขาก็ไม่อยู่กับเรา เขาคงทิ้งเราไปแล้ว ฉะนั้นกลับไปบ้านก็ขอให้ไปล้างเท้าพ่อแม่บางคนทำไม่ได้ต้องทำได้นะ ต้องทำได้ทำไม่ได้ไงแม่แต่พ่อขี้เมาก็ต้องจับมาอาบน้ำให้ได้ เมาไงเขาก็คิดได้ก็บางทีก็คิดได้เนาะ20 ปี 30 ปีไม่มีลูกคนไหนมันมาเคารพกูเลย ปีนี้ อย่างน้อยก็ก็คิดอายใจว่ากูต่อไปนี้คงจะต้องเลิกเมาแล้วนะ ลูกมันเคารพเราเนี่ย แต่ถึงยังไงเนี่ยความรู้สึกของพ่อแม่ก็ยังมีความรู้สึกว่าเกิดความละอายกับลูกว่า ลูกรักเรา ลูกเคารพเรา จะไม่ดียังไงก็ต้อง คิดหวนกลับมาแม่ถึงจะบ่นยังไงก็แล้วแต่ถ้าวันเนี้ยถ้าลูกไปทำดีกับพ่อแม่เนี่ยก็คงเลิกบ่น คงคิดถึงตอนที่ลูกดีกับพ่อแม่ ถือพ่อแม่จะเป็นอะไรก็ช่างแต่จะสติไม่สมบูรณ์จะเป็นอะไร แต่ก็เป็นพระอรหันต์ของเรานะอย่าไปตุอย่าไปดุอย่าไปด่าอย่าไปตีอย่าไปว่าเป็นบาปเป็นกรรมแก่ตัวเราเพราะว่าท่านมีพระคุณนั้นสูงสุดพระเจ้าท่านเปรียบเหมือนพระอรหันต์ ให้ลูก ประเพณีโบราณจึงได้ว่ากตัญญูรู้คุณเนี่ยทำให้คนเราเจริญ จึงได้มีวันสงกรานต์เนี่ยเพื่อจะกลับมาย้อนใจดูว่า เราจะทำความเคารพตรงนี้แต่บางคนก็ทำทุกวันนะเขาไม่ต้องขอขมาหรอกบางคนนี่เลี้ยงดูแลพ่อแม่ ทำทุกวันนั้นเขาไม่ขมาก็ได้เพราะเขารู้จักหน้าที่ความเป็นลูกที่ดี แต่ถ้าเราทำอะไรที่ เถียงพ่อแม่ไว้หรือทำอะไรให้พ่อแม่ไม่สบายใจเราก็ควรจะไปขมาวันนี้ อย่างบางคนก็เตรียมเสื้อผ้าไว้เลย วันนี้อาตมา <coughs> มาจากเขาใหญ่ก็มีหมอนวดเป็นหมอนวดไปอยู่อาตมาหลายวัน เขามางานมุทิตาแล้วก็เลยชวนไปอยู่เขาใหญ่ก็ไปนวดที่โน่นนวดพระมั่งนวดอาตมามาเมื่อโยมมั่ง แกก็บอกว่าแกต้องกลับบ้านวันนี้ กลับก่อนที่จะหมด ตอนบ่ายนี้เพราะไม่บอกว่าลูกๆเขาจะมาอาบน้ำให้แก เพราะลูกแกเป็นห่วงแกบอกเป็นห่วงลูกสาวเป็นห่วงไปไหนก็เป็นห่วงกลัวพ่อไป เดินตีนสูงตีนต่ำกลัวจะล้ม <coughs> ขอให้รู้อยู่ที่ไหนก็แล้วกัน ให้ไปรับเขาไปบอกที่ถ้าอยู่เขาใหญ่บอกว่าเดี๋ยวจะเอารถไปรับก็เอาแต่บอกไม่ต้องหรอกอาตมาก็เลยให้คนรถไปส่งที่บ้านเพื่อจะได้รู้จักบ้านแล้ววันหลังจะได้ไปนวดได้ ไปรับแกได้ คนรถก็เป็นคนถ่ายรูปวันนี้ก็เลยไม่มีคนถ่ายรูปให้โยม คงยังไม่กลับมา อาจจะเป็นสงกรานต์นะเขาก็ไม่รู้สิ อยู่ที่บางพลูนครปฐม นี่ก็ถือว่าความผูกพันดูสิอยู่ถึงเข้าใหญ่แล้วก็ยังกลับเพื่อให้ลูกได้มารดน้ำให้ลูกก็ผูกพันพ่อแม่นี่พ่อแม่ที่เป็นตัวอย่างที่ดี หรือลูกที่เป็นตัวอย่างที่ดีเขาก็ผูกพันกัน อันนี้เราเห็นแล้วก็งั้นเราต้องรีบไปส่งให้แกถึงบ้าน เพื่อลูกเขาจะได้แสดงความกตัญญูกันวันนี้ แล้วเราก็มีพ่อใช่ไหมเราก็มีแม่เราก็มีพี่มีปู่ย่าตายายวันนี้เราก็ต้องไปแสดงท่านไปขอขมาท่านทำได้ไหมโยม ทำได้ไหม ทำไม่ได้ยกมือสิ แสดงว่าทำได้ทุกคนเลยไม่ยกมือ ใช่ไหม น้ำขันเดียวมันจะเปลืองเท่าไหร่ใช่ไหม เหล้าขวดหนึ่งแพงกว่าซื้อได้เลย น้ำขวดหนึ่งไม่กี่ลิตรก็เอาไปอาบท่านไปล้างมือล้าง อย่างที่พระเนี่ยเป็นตัวอย่าง การรดน้ำดำหัวพระเนี่ยคือรดเท้ารดมือพระเนี่ยก็เป็นตัวอย่างว่าทำกับพ่อกับแม่ก็ทำอย่างนี้ พอก็ได้จะรดแค่มือแค่เท้าก็ขอขมาลาโทษ โทษนั้นก็อโหสิกรรม ต้องกล่าวด้วยวาจาเพราะเราเถียงด้วยวาจานะ ถ้าเราแค่คิดด้วยใจไม่เป็นไรเราก็ขอขมาทางใจแต่ถ้าเรากล่าวด้วยวาจากับกายเนี่ย เราโต้ตอบท่านหรือทำให้ท่านไม่สบายใจด้วยกายวาจาเราต้องแสดงออกมันถึงจะอโหสิกรรมกัน กรรมถ้าอโหสิกรรมแล้วก็นั้นกรรมก็เป็นไม่พยาบาท ทำไมคนเราเกิดมาเนี่ยบางคนมีบุญหน้าตาสะสวย แต่ว่าก็พออายุมากแล้วหรือพอเข้าวัยแล้วเกิดพิกลพิการล่ะ นั่นแสดงว่ากรรมมาตามบางคนก็รักษาทรวดทรงตัวเองหรือร่างกายตัวเองไม่ทรุดโทรมให้พิกลพิการไปยันตายบางคนนี่มาพิการพิกล อันนี้แสดงว่าไอ้กรรมบางทีไม่อโหสิกรรมตามมาทัน ถ้ากรรมตามมาทันคนเราจะทุกข์มากเลย กรรมทุกคนมีอยู่กรรมดีตอนนี้กรรมให้ผลดี เราก็มีกายวาจาใจดีกรรมให้ผลดีถ้ามันยังตามไม่กรรมที่เราทำบาปใช้ก่อนมันตามไม่ทันเราก็รอดพ้นไป แต่ถ้ากรรมนั้นตามทันมันให้ผลเนี่ยเราก็เจ็บปวด เราก็ทุพพลภาพบางคนเนี่ยมา พิการตอนแก่อะไรเงี้ยเยอะแยะเลยบางคนก็มามีกรรมต่างๆกันดูสิทุกวันนี้คนเรารับกรรมต่างๆกัน ถูกฟ้องล้มละลายมั่งถูกน้ำท่วมมั่งไฟไหม้มั่งถูกรถชนมั่งอะไรผ่าตัดเป็นโน่นเป็นนี่สารพัดคนที่จะต้องรับกรรมทุกคนต้องได้รับแต่จะมากหรือน้อยเนี่ยประคับประคองกันไป แต่กรรมที่จะแก้ได้เนี่ยต้องสร้างบุญกุศลอย่างกตัญญูรู้คุณกับพ่อแม่เนี่ยเป็นการแก้กรรมอย่างดีที่สุด การตักบาตรทำบุญการรักษาศีลให้ทานแต่ การมาบวชมาปฏิบัติเนี่ยเป็นการ แก้กรรมเป็นการเพิ่มกรรมดี บอกว่ากรรมนี่ไม่มีอะไรจะแก้ได้หรอกนอกจากทำดีเท่านั้นเอง ถ้ากรรมใช้ก่อนเนี่ยหนักเป็นเบา หรือ บางทีมันมาแรงเนี่ยเราถ้าเรามาหลบจ้ะ มาอยู่ในร่มกาสาวพัสใช่มาอยู่ในค่ายของศีลธรรมซิเนี่ยบางทีมันก็เข้ามาไม่ถึง เข้ามาเพียงถากๆเท่านั้นก็เองก็เล่นเอาบางทีถึงก็เอา เจ็บตัวเจ็บ กายไปเนี่ยแต่ว่าไม่ถึงขนาดพิกลพิการแต่ถ้าเราไม่เข้ามาหาศีลธรรมเลยเนี่ยถ้ามันมาตรงตัวเนี่ยเราก็แก้ไม่ได้ พระพุทธเจ้ายังบอกว่า เราเป็นพุทธเจ้าได้ก็แก้แต่เพราะพระองค์ท่านเองชี้ทางให้ได้แต่ว่าพระองค์จะแก้ให้ใครไม่ได้ ชี้ทางให้แก้ได้ถ้าคนนั้นเดินตามทางได้จึงจะแก้กรรมได้ดังนั้นเราทุกคนเรามีกรรมนะมีทั้งกรรมดีและไม่ดีตามมาติดตัวตามมา ทุกคนไม่หนีกรรมไม่พ้น ช้าๆเร็วๆหนีไม่พ้นเหมือนความตายเนี่ยใครหนีพ้นหนีไม่พ้น ความแก่ใครหนีพ้นมันหนีไม่พ้นความเจ็บใครหนีพ้นมันไม่พ้น มันหนีไม่พ้นทุกคนแต่ว่าจะช้าหรือเร็วมันเป็นอายุของมันแต่ว่า เราหนีทางใจ ขอยังไงยังไงก็ขอให้จิตใจของเราเนี่ยหนีพ้นทางใจ ไม่มีทุกข์ แล้วก็สามารถชนะได้ทุกอย่างหรือว่าพ้น กรรมพ้นเวรได้ พ้นทางใจอันนี้ถือว่าถ้าเราทำได้ทางใจเนี่ยถือว่าเราจะต้องขอให้กรรมนี้มันหมดไปแต่ทำบุญทุกครั้งเราจึงว่า อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย อโหสิขอให้อโหสิอย่าได้ ติดตามมาเลยเนี่ยบางคนต้องปล่อยวัวปล่อยควายปล่อยสัตว์ปล่อยนกปล่อยกาบางคนต้องบวช ต้องถือศีลเนี่ยกรรมนี่มันจะอโหสิ เบาบางลง แต่ถ้าบอกว่าฉันไม่สนใจแล้วฉันอยู่เป็นควายที่บ้านเงี้ยไม่ต้องไปทำอะไรเลย เป็นคนที่บ้านอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรแต่ที่จริงแล้วพวกนั้นพอเจอกรรมแล้วก็ไม่มีอะไรจะช่วยตัวเองเลย มีคนหนึ่งไม่เข้าวัด คนไม่เข้าวัดคนหนึ่ง <coughs> เขาฟังธรรมะไม่รู้เรื่องเขาทำกินอย่างเดียว พ่อแม่เกิดมาก็ทำกินสอนให้ทำกินเขาก็ทำกิน แต่เขาไม่รู้ไปวัดเนี่ยก็ไปยังไงไปทำอะไรเขาก็ไม่เห็นว่ามันมีประโยชน์อะไร เมียคนนี้ตายมีเมียใหม่เมียใหม่ก็เด็กกว่าเขากูก็ต้องทำให้เมียเด็กๆมันดีขึ้น มีลูกขึ้นมาอีกก็เลี้ยงผลที่สุดเขาไม่รู้เรื่องธรรมะเลยผู้ชายนะ พอเราตายแล้วพอเรานั้นเมียก็มาตายตัวเขาก็ไม่รู้ธรรมะ แต่เวลาเขาป่วยเนี่ยทุกคนเหมือนไม่มีญาติเลยคนมันมีกรรม คนไม่เคยเข้าวัดคนไม่เคยปฏิบัติคนไม่เลยพุทธไม่รู้มองไม่เห็นนะเขาไปบอกว่าคนข้างบ้านก็ไปบอกอ่ะเขาบอก ลุงพุทโธที่ ไม่รู้เรื่องอะพุทโธอะไรโมอะไรสังโฆไม่รู้เรื่องก็ร้องโอยโอยโอยอยู่นั่นแหละร้องทั้งคืนทั้งวันมันไม่มีพุทโธอะร้องเลยก็ ไม่มีญาติเอาไปโรงพยาบาลก็ปล่อยให้อดตาย ผอมลงผอมลงผอมลงจากคนตัวใหญ่ๆนะหลอมลงผอมลงเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ร้องโอยโอยตัวเองก็ไม่รู้จะร้องมันไม่มีอะไรจะที่พึ่งก็ร้องมันงั้นเนี่ย ร้องไปทุกวันทุกวันวันมันก็ตายเอง นี่เขาเรียกว่าคนไม่รู้เรื่องธรรมะเลย ร้องยันตายโอยันตาย บางคนก็คลางยันตายคือยันตายมี ร้องไห้ยันตายก็มี รวยนะบางคนรวยมีเงินทุกมีทองทุกอย่างมีหมอวิเศษผ่าตัดทำอะไรดีแต่มันไม่หายอ่ะก็ร้องมันยันตายเลยคือยันตายเลย คนพวกนี้มันไม่มีธรรมะ คนพวกนี้ไม่รู้จักพุทโธธัมโมสังโฆไม่เคยมาบวชไม่เคยมาเรียนเพื่อที่จะมีสมาธิไม่ได้เลยเขาจะทุกข์มากทรมานมาก จะไปเห็นตอนโน้นนะโยมจะไปเห็นคนพวกนี้ที่ทุกข์ทรมานมากยามแก่ยามเจ็บยามตายจะสงสารน่าสงสารมาก เพราะพวกเรานี่รู้จักธรรมะนี่ไม่น่าสงสารอะไรหรอกตัวเองอ่ะ คือสงสารตัวเองก็จริงแต่ว่าไม่น่าทุเรศที่คนอื่นมาเห็นถึงจะตายก็ตายอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส ที่จะแก่ก็แก่อย่างภาคภูมิใจที่จะเป็นไงก็ถือว่าตัวเองมีคนอุปถัมภ์ใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้คนน่ะมีคนแก่เมื่อกี้เดินไม่ได้มีคนรถรุนมาให้ไหม มีลูกดีมีสามีดีมีภรรยาดีเขามีบุญนะ เขาจะมาวัดก็มีคนลดลุนให้มัน อันนี้ถือว่าเขามีบุญเข้ามาได้ มีคนมาลุนมาให้เขาลดน้ำได้ก็นี่ก็ถือว่าเขาทำดีไป ที่จะเดินไม่ได้แต่ก็ยังมีส่วนดีช่วยเขา ไอ้นั่นไปแม้แต่ไปโรงพยาบาลก็ไม่มีใครดูแลให้ ลูกมันก็ไม่รู้จักเรื่องไม่รู้จักกตัญญูรู้คุณอะไรนึกว่าพ่อป่วยแล้วเดี๋ยวก็คงตายหรอกร้องไปเลยเดี๋ยวก็คงตายอ่ะที่จริงถ้าไปให้น้ำเกลือหน่อยก็ยังภูมิ หน้าตาก็ยังอิ่มนะคนจะตายเห็นสมัยนี้ให้น้ำเกลือมันก็อิ่มนะ มันก็ดูไม่เหมือน ตายซากอย่างนั้นอ่ะ นี่เราพูดถึงว่าคนไม่รู้นะไม่รู้โมไม่เห็นไม่เคยตักบาตรทำบุญไม่เคยเข้าวัดเลยเขาเข้ากันคึกคึกกูไม่รู้เรื่องเลย นี่คือเวทสุดท้ายแล้วก็ไม่มีที่พึ่งเลยน่าสงสาร เราจากนั้นเราพวกมีบุญเนี่ยคนมีบุญก็คือคนรู้จักมาสวดมนต์ไหว้พระมาปฏิบัติอย่างไรอย่างไรที่พึ่งก็มีอยู่ทุกคน นะวันนี้ก็ขอบอกกันแค่นี้ ว่าให้กลับไป ทำบุญกับพระอรหันต์ที่บ้าน หรือพระอรหันต์อยู่ที่วัดก็มาที่วัด พระอรหันต์บางองค์ลูกทิ้งเลยไม่ทำไง ก็ต้องนั่งร้องไห้เหมือนอย่างที่อยู่บางแคก็นั่งนอนนั่งรอคอยลูกมารดน้ำคนอื่นเขาไปรดกันนะแต่บางคนก็ไม่มีใครรด อันนี้อย่าไปโทษใครอย่าไปโทษลูกโทษตัวเองตอนเป็นเรามัวทำมาหากินงกงกไม่ได้สอนลูก มัวหาเงินสร้างบ้านมัวเงินใช้หนี้เพื่อจะให้ลูกเนี่ยร่ำเรียนให้เป็นใหญ่เป็นโตให้ดีกับคนอื่น มัวหาเงินก็เลยไม่ได้สอนลูกเลยว่าบุญเป็นยังไงบาปเป็นไงเข้าวัดถือศีลยังไงตัวเองก็ไม่ได้มีใจน้องก็ไม่สอนลูกให้รู้จักรักพ่อแม่เลย แต่พอ มันได้ดีได้ดีแล้วเราแก่มันก็เราก็ เป็นคนไม่มีสติสมบูรณ์กลายเป็นคน สมองใช้มาเจนหมดแล้วไม่มีสมาธิก็ จุจี้ขี้บ่นมันก็ไปไว้บ้าน เอาไปไว้ที่อื่นไป แล้วตัวเองก็คอยสิฮะ แล้วก็กรรมมันก็ไปถึงลูกอีกฮะไอ้ลูกมันถึงจะร่ำรวยไงเดี๋ยวต่อไปพอแก่ไปไอ้มันก็เอาไปไว้อย่างนั้นอีก แต่เราอย่าไปแก้กรรมอย่างนั้น ต้องแก้กรรมด้วยการว่ามีอะไรก็ต้องตอบแทนกันต้องสงเคราะห์กันต้องให้กันนะ ให้กันตอนเป็นๆนะอย่าใจจืดใจดำสังคมไทยเรายังอยู่ด้วยกันให้กันสงเคราะห์กัน รักเคารพกัน กตัญญูรู้คุณเนี่ยยังเป็นคำสอนที่ดีในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านไปเยี่ยมนรกมาแล้วบอกว่าไอ้พวกที่ด่าพ่อตีแม่เนี่ยมันตกนรกทั้งนั้นแหละว่างั้น มันไม่ไปตกมันก็ไม่รู้มันไม่รู้หรอกมันไม่เชื่อหรอก นรกมันก็มีจริงก็มันตัวเองทำเองงั้นแต่จะแก้กรรมก็ต้องบวชเรียนอย่างนั้นบวชเรียนแล้วก็อุทิศบุญให้แล้วก็กลับไปก็ไม่ไปตีไปด่าอีกก็จะแก้กรรม เอาเราก็รู้จักพระอรหันต์ของเราแล้วนะ พระอรหันต์ใครพระอรหันต์มันก็แล้วกันนะ ที่บ้านเราเป็นยังไงก็ไปปลงกันก็แล้วกัน ถ้าใครเป็นพระแม่ดีพ่อดีก็โอ้โหโชคดีไป ได้สองต่อแต่พ่อแม่ขี้เมาก็พระอรหันต์ขี้เมาก็ต้องทำบุญเนี่ยดีก็ทำบุญก็ เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ทำบุญกับพระอรหันต์ที่บ้านนะทำบุญกับพระที่วัดก็อรหันต์ที่วัดก็ไม่เจริญ แต่ทำบุญกับพระอรหันต์ที่บ้านแล้วทำบุญที่ไหนก็เจริญ อันนี้ก็เป็นสิ่งโบราณนะเขาว่างั้นนะโบราณนี่เขาถือมากเลยใคร ที่พ่อด่าแม่นี่ทำกินไม่ขึ้น ถึงจะไปทุมสร้างโบสถ์สัก กี่โบสถ์ก็ไม่สำเร็จหรอก แต่ถ้าทำบุญกับพ่อแม่อะไรนี้สำเร็จทุกอย่าง รับพร สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเว